สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้วันปีใหม่เนาะ ครูก็ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ทำเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งให้ญาติกินบ้างเนาะ ไปแจกให้พวกญาติๆ เขาบ้าง ปีใหม่แล้ว เราจะได้โชคดี จะได้ร่ำรวยนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว อร่อยอร่อยหอมมากๆ ค่ะ มีทั้งตีนไก่ เลือดไก่ กระดูกหมู หมูสับ เราใส่ลงไปนะคะ ดอกงิ้ว ดอกงิ้วก็มีนะคะ เนี่ย แล้วก็มะเขือเทศนะคะ น่ากินมากๆ วันนี้เราจะเอาไปให้ญาติๆ กินเนาะ ทำเยอะเลย หม้อใหญ่ๆ หม้อเบอร์ 40 นะคะ <laughs> เราจะได้โชคดี จะได้ร่ำรวยเนาะ มีอะไรก็แบ่งไป ปีใหม่แล้วต้องแบ่งกันนะคะ ทั้งหอมทั้งอร่อยนะคะเนี่ย ขนมจีนเราซื้อมาเยอะ เราก็จะเอาไปให้ญาติๆ เนาะ คนละกระบะกระบะ กระจาดเนาะ ไม่ใช่ครับ คนละกระจาดกระจาด ข้างในนี่ก็มีอีกนะคะเนี่ย สองสามกระจาดนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ปูรูจะกินขนมจีนก่อนนะคะพี่น้อง ขนมจีนน้ำเงี้ยว ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่โชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน รวยๆ เฮงๆ นะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ